โอ้นี่มาซื้ออันนี้ ปาดมีฮอดตัวน้อยตัวใหญ่ตินี่มื้อนี้
แม่นแล้ววะ
ฮะตัวเท่าใดนี่
อันนี้วะ ตัวนี้นี่100,000
ตัวละแสน
นั่นแหละ
ตัวน้อยเด้
ตัวน้อยคู่ละ150,000
ตัวนี้มีฮอดตัวน้อยนำติ
แม่นแหละตัวน้อยตัวมันมีตัวผู้ตัวแม่ มีตัวแม่
ใส่ตัวผู้โอ้ตัวผู้มีหำนี่บ่ ว้า แต่ก่อนคือเห็นตัวใหญ่มีคู่กัน
แม่นแล้ววะเดี๋ยวนี้มันบ่มีแล้วมันบ่มีแตะดนแล้ว
มันบ่มีแต่โดนแล้ว
แม่นแหละ มันหมดแล้วนะอันนี้มันแต่เครื่องแต่อัน2 ปี2 ปี3 ปีหลังมาเนี่ยเดี๋ยวนี้มันบ่มีแล้วเด้
โอ้
ขายแต่กี้หมดแล้วก็แล้วเลย ก็หมดเลย โควิดเราบ่ได้มาตลาดเป็นฮอด2-3 ปีละ
อืม
ถ้าก็มานี่ยังลืมราคาสูงราคา
เขาได้มาแต่ไสนี่ฮะ
อันนี้ก็จะเอาอยู่ป่าลึก
แม่นบ่
นั่นน่ะ บ่มีแล้วมันคนมงก็จะมาขาย เดี๋ยวนี้บ่เห็นเขาเจ้ายังบ่ได้ติดต่อเขาเจ้าเทื่อยังสิมีหรือบ่
อืม เป็นเขาเอิ้นตัวนี้เขาเอิ้นหยังก่อ
นารีผลมักไหมนารีผล
นารีผลถ้าแม่นตัวนี้เด้
ก็คือกัน
บ่มันมีหำนี่
อันนี้มันมักอ่อน
นารีมันผู้หญิงเนาะอันนี้มันอิหยังตัวนี้
นารีผล
ตัวนี้มักคลี
มักกะลีผลน่ะ
มักกะลีผลเนาะ
มักกะลีผลกับนารีผล
ผู้ชายนี่มักกะลีผลแม่หญิงนารีผล
นั่นน่ะ
ก็ คู่ละ150,000บ่เถาะ
คู่ละ150,000อันนี้ขายราคาเก่าเด้นี่ยังบ่แม่นราคาใหม่ขายแล้วซื้อมาบ่ได้ละเครื่อง เงินลาวมันลงหลายโพด
เงินลาวลงหลาย
แม่นแหละเงินลาวอันนั้นโพดแต่กี้ 100ได้250,000
อืม บ่
200,000 100ได้25,000 28,000 สูงสุด
อืม
เดี๋ยวนี้100ฮอด40,000
ร้อยหนึ่ง45บาทเดี๋ยวนี้เนาะ
แม่นละคันกันต่ำนั้นเขาเจ้าก็ไกลแต่40,000สิเพราะว่าเพื่อมันลงไปตื้มหั้นนะ
โอ้เพื่อมันลงไปตึม
แหละเพื่อมันลงไปตื้มไล่แต่40,000
อืม
คันเอาไปแลกแล้วคันธนาคารแล้วเขาเจ้าไล่กันคันให้
นารีผลกับมัคคลีผล
แม่นแหละมักกะลีผล
มันของแท้อยู่บ่วะ
เป็นของแท้อ้าย
เป็นของแท้เลย
แม่นแหละเป็นของแท้เป็นมากมายเลย
เออ
คันตัวนี้มันจะอันแห้งเลยแล้วมันจะบ่
อืม
เป็นของแท้มีแต่ร้านเฮา
มัคคลีผล นารีผล คู่หนึ่งนี่ลดได้บ่นี่ ตัวนี้นะ
อันนี้ขายราคานะ
100,000ซะเนาะ
บ่100,000บ่ยอม
ฮะ
เอา140,000บ่
โอ
ขายลองมานให้อ้าย
้
นั่นแหละ
100,000ซะ
100,000บ่ได้ติ100,000เดี๋ยวนี้มันนั่นคัน เอา140,000เลยปันให้ขายลองมา
โอ้ข้อยแต่ก่อนข้อยเคยซื้ออยู่ซื้อไปให้ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเพิ่นน่ะเพิ่นอยากได้
ขายเราซื้อมาบ่ได้นะ
ได้
มันบ่มีนะ เอา130,000เนาะไอ้ขายลองม่านให้เจ้าเพราะว่าอยากขายลองม่านลองม่านเพียง
100,000นั่นล่ะ
เอา130,000เข้านำ <laughs> เข้านำได้เด้อ
อันตัวนี้เด้อันตัวเท่าใดนี่
ตัวนี้หวะตัวนี้นี่อันเป็นเงินกีบเราอันตัวนี้220,000
อันละ200,000
นั่นแหละอันละ220,000
บาท
มันเป็นเงินโบราณนะมัน
ก็100,000อะเจ้าก็สิเอาอยู่เนาะมัน
เส้นหนึ่งก็ถึงมาขายม่านให้เจ้าซะ
ฮะ
มาอีขายม่านให้เจ้าซะ
100,000
ว่าอะไรเขาอยากลองม่านอยากได้เงินม่านตัวเองเอาเส้นหนึ่งก็ได้
ตัวใดผู้ชายตัวใดผู้หญิงวะ ตัวนี้ผู้ชายตินี่
เจ้าผู้ชายนี่ผู้หญิงเราจะมีนม
เออแม่หญิงนี่เนาะ
แม่นแหละ
เอาคู่นี้ตัววะ เดี๋ยวเด้อ
เจ๊
แม่นแท้บ่วะ
เป็นเทเป็นมั่งไม้ธรรมชาติเลย
อืม อืม
มั่งไม้ธรรมชาติจึงบ่มีคนขายหลายก็จะบูบันออก
100,000เลย
เนาะ คนมันขายมากนะอาคือได้หลายมาก
โอ้ เอาเด้อเหรียญข่อยหล่นแล้วบัดนี้100,000
นั่นแหละ พอดีเอามันมันก็ขายมัน
อืม
อันนี้ก็น้ำผึ้งแท้
เพิ่งแท้
นั่นแหละ น้ำผึ้งแท้ๆเลยเฮาบ่ได้อันคันเฮา ให้มันหยดลงเองให้มันน้อย
บ่แม่นน้ำตาลตั่ว
บ่รับประกันเลยตัวนี้เฮามีเบอร์โทรเฮาพร้อมตัวนี้เฮาเอาออกต่างประเทศได้ถ้าเจ้าซื้อไปกินได้เลย
เออ อืม อืม
รับประกันเลย แต่ว่ามันแพงเฮาขายของแพงแพงตัวนี้จะ50,000
50,000
นั่นแหละ ตัวนี้จะ100,000
อืม
ตัวนี้200,000ปลาย
เจ้า
บ่แม่นน้ำตาลแพง
<laughs> น้ำตาลมันแพงเนาะ
น้ำตาลแพง มีแต่ทานผู้ใหญ่เพิ่นมักซื้อซอย
<laughs> อันนี้ตัวใดนี่
ตัวนี้หว่าตัวนี้อันเฮาอันค่อยเป็นคู่นะคู่190,000ได้ทายเอาแต่อันเดียวเดี๋ยวเราสิรุดให้เราสิขายให้ออก
คู่หนึ่ง190,000
โดยนั่นล่ะ ทายเอาเดี๋ยวสิรุดให้
โอ้
เพราะว่าน้องหากันมาหันปล่อยมือ
หึ
190,000คู่หนึ่ง
190เป็นคู่เลย
คู่หนึ่ง190,000เลยค่ะแล้วสิรุดให้เพราะว่าน้องหากันมาเปิดร้านมือทำอิฐ
มันแท้อยู่บ่วะ
น้องกับบูซามโตมาต่ออีกกัน
อันที่จริงแล้ว ถ้าว่าตามที่เพิ่นเว้ากันเนาะ ถ้าเป็นแม่หญิงนี่เพิ่นสิเอิ้นนารีผล ถ้าเป็นผู้ชายนี่เพิ่นสิเอิ้นมักกลีผลเนาะ เอิ้นรวมกันว่ามัคนารีผลนั่นล่ะ เอิ้นรวมกันนี่นะ เป็นหมากไม้ในป่าหิมพานต์ที่ยังว่าบ่มีผู้ใดเคยเห็นนะว่ามันมีแท้บ่ ส่วนหลายก็เป็นแต่เรื่องหลอกลวงกันน่ะเนาะ มีแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นแต่งขึ้นแล้วเพิ่นก็เอาไปใส่ต้นไม้ คนเห็นผ่านไปผ่านมาก็คิดว่าเป็นต้นไม้แท้ๆ แต่ที่จริงแล้วมันเฮ็ดมันสร้างขึ้นมาทั้งนั้นน่ะนะ ต้นไม้แท้ๆ มันคิดว่าบ่มีอยู่จริงนะ มีแต่ในเรื่องนิทานที่เล่าสืบต่อกันมาว่ามันมีอยู่ในป่าหิมพานต์เท่านั้นเนาะ เห็นบ่พี่น้อง เนื้อมันก็คือไม้นี่ละเนาะ แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดขึ้น บ่แม่นของดั้งของเดิม บ่แม่นของแท้นะ ซึ่งของแท้นี่ก็ยังบ่รู้เลยว่ามีแท้บ่เนาะ เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมสิเปิดแฟลชให้เบิ่งชัดๆ เห็นบ่ เนาะ นี่ นี่เป็นผู้ชายเนาะ เห็นบ่ ผู้ชายนี่มีหำ แม่หญิงก็สิมีนม แล้วก็สิมีจิ๋มนี่เนาะ คือมันก็เป็นของปลอมล่ะพี่น้อง ของปลอมที่เฮ็ดขึ้นเพื่อตั๋วเพื่อต้มคนที่ยังมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ เขาก็หากินกับเรื่องหมู่นี้ บ่แม่นว่าผมซื้อมาแล้วผมสิไปซื้อเฮ็ดหยัง รู้ว่ามันปลอมอยู่ ก็ซื้อมาไว้เบิ่งไงพี่น้อง เนาะ สิผ่าก็เสียดายอยู่เดะเนาะ เดี๋ยวสิหากลับบ้านก่อนสิผ่าให้พี่น้องเบิ่งนี่ ให้พี่น้องรู้ ให้พี่น้องเห็นว่ามันเป็นของปลอมบ่ เอามาให้เบิ่งส่ำนี้แล้วพี่น้องสิคิดว่าเป็นของแท้อยู่บ่ มันคือกันเบิดนะ มันหล่อจากแม่พิมพ์เดียวกันนั่นนะพี่น้อง ซุโตนั่นนะ ปกติแล้วถ้ามันเป็นหมากไม้มันก็สิบ่คือกันดอกเนาะ นี่คือเขาหล่อจากแม่พิมพ์เดียวกัน มันสิขนาดเท่ากัน มีตำหนิคือกันนะ พี่น้องลองไปเทียบเบิ่งเด้อ ลองไปเทียบเบิ่งใส่กัน มันสิมีตำหนิบ่อนเดียวกัน เพราะว่ามันหล่อจากแม่พิมพ์อันเดียวกันนั่นนะ นี่ อันนี้แม่พิมพ์หนึ่ง อันนี้ก็แม่พิมพ์หนึ่งเนาะ มันสิมีการผสมเศษไม้เศษไหล ผสมอิหยังนี่แหละ ให้มันเกาะแน่น ให้มันคือไม้นะ หลายคนก็ยัง <laughs> เชื่อเนาะ มีความเชื่อว่าผู้เฒ่าผู้โอนี่เพิ่นสิเชื่อ พ่อใหญ่เฒ่าแต่ก่อนนั่นเพิ่นสิให้ผมซื้อไปให้เพิ่น เพิ่นว่ามันเป็นของค้ำของคูณเนาะ ของดีว่าซั้นเนาะ เป็นของดี ซื้อมาให้แหน่ มันมีแต่อยู่เมืองลาวเท่านั้นล่ะ เมืองไทยบ่มีว่าซั้นเนาะ <laughs> คนเพิ่นว่า เป็นหยังจั่งมีแต่อยู่เมืองลาว บ่แม่นมันปลอมอยู่เมืองไทยบ่ เอามาขายอยู่เมืองลาวเนาะ รึว่าปลอมอยู่เมืองลาวก็บ่รู้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ